พี่ครับถ้าผมโดนผู้สัมภาษณ์งานถามว่าให้บอกข้อดีข้อเสียของตัวผมเองอะอย่างละ3ข้อ ผมควรตอบยังไงให้ถูกใจเขาดีครับอ๋อต้องตอบงี้ครับน้องแป๊ะมาดูที่ข้อเสียกันก่อนครับเพราะมันตอบยากกว่าข้อดีนะครับซึ่งมือใหม่เนี่ยมักจะตอบข้อเสียพลาดนะครับเช่นพี่ครับผมเป็นคนทำงานหนักมากเลยครับจนบางทีลืมดูแลสุขภาพครับหรือทำให้ผมเนี่ยไม่ค่อยได้คุยกับเพื่อนร่วมงานเลยครับซึ่งถ้าน้องแป๊ะตอบเงี้ยนะครับเขาดูออกนะครับว่าน้องดูเฟกแล้วก็ตอแหลนะครับแล้วอีกอย่างครับเรื่องข้อเสียเนี่ยห้ามตอบเรื่องนิสัยส่วนตัวด้วยนะครับว่าเรามีนิสัยไม่ดียังไงนะครับแล้วเราก็ห้ามตอบด้วยนะครับว่าเราไม่มีจุดอ่อนนะครับเพราะมันไม่มีใครในโลกนี้นะครับ perfect แล้วก็ห้ามตอบว่าผมไม่รู้ด้วยนะครับอันนั้นเสียคะแนนเยอะเลยนะครับซึ่งน้องแป๊ะอาจจะตอบข้อเสียอย่างนี้ครับสมมุติน้องแป๊ะไปสมัครตำแหน่งเซลล์อย่างเงี้ยครับน้องแป๊ะอาจจะบอกว่าพี่ครับข้อเสียของผมเนี่ยคือผมเนี่ยไม่เคยร่วมงานกับพี่มาก่อนเลยครับผมเลยไม่ทราบครับว่าความคาดหวังของพี่เนี่ยที่มีต่อผมคืออะไรครับพี่อาจจะต้องให้เวลาผมเนี่ยหาคำตอบนะครับและข้อเสียข้อที่2ของผมเนี่ยครับคือผมไม่ค่อยเก่งเรื่องวางแผนกลยุทธ์การขายครับพี่แต่ถ้ามีทีมกลยุทธ์มานั่งคุยกับผมเพื่อแชร์ไอเดียเนี่ยผมสามารถช่วยให้บริษัทเนี่ยบรรลุเป้าหมายได้ดีเลยครับและข้อเสียข้อสุดท้ายเนี่ยครับผมเนี่ยเป็นคนนำเสนองานไม่ค่อยเก่งเลยครับพี่เวลาผมลุกขึ้นไป present หน้าห้องประชุมทีไรเนี่ยครับผมมีอาการประหม่าทุกทีครับแต่พี่ครับผมเนี่ยก็พัฒนาตัวเองอยู่นะครับผมเลยไปลงเรียนคอร์สการพูดในที่สาธารณะครับพี่จนถึงตอนนี้เนี่ยผมก็ยังต้องพัฒนาตัวเองอยู่เลยครับส่วนข้อดีเนี่ยง่ายมากครับน้องแป๊ะข้อดีข้อแรกเนี่ยน้องแป๊ะอาจจะบอกว่าพี่ครับผมเนี่ยเป็นคนปิดการขายเก่งนะครับผมคุยกับลูกค้าทีไรเนี่ยขายได้ทุกทีเลยครับข้อ2เนี่ยผมเพิ่งปิดโปรเจกต์ของลูกค้ารายใหญ่ได้นะครับในที่ทำงานล่าสุดครับส่วนข้อสุดท้ายครับผมเนี่ยเป็นคนที่ลูกค้าเนี่ยชอบโทรมาปรึกษาครับทั้งเรื่องงานเนี่ยครับแล้วก็บางทีก็มีเรื่องส่วนตัวด้วยครับทำให้ผมเนี่ยมีช่องทางในการขายมากขึ้นนะครับ